ครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตาตั้มกับวายโย Channel วันนี้นะครับตั้มก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับมาแนะนำนะครับ ทุกคนเห็นหน้าตั้มวันนี้นะครับที่มาสดๆแบบ glow glow แบบมีออร่าแบบนี้นะครับก็คืออยากให้ทุกคนเห็นถึงหน้าจริงนะครับ ว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ทุกคน ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลย Sanny Pore Way Serum Plus นะครับทุกคน ทุกคนดู packaging ของเขาก่อน packaging นะครับ อันนี้คือพูดเลยนะครับว่าตั้มไม่เคยเห็น packaging แบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ทุกคนนี่ ดูคือเขาทำเหมือนว่าเป็นใบไม้แล้วก็มีกลีบมีผลขึ้นมานะครับ ทุกคนซึ่งเป็น packaging ที่สะดุดตาตั้มมากเลย ซึ่งตอนแรกนะครับเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ต้องการผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่มาบำรุงหน้าของเรานะครับให้ใสแล้วก็ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกคนแล้วก็เวลาเราอยู่หน้ากล้องหน้าเราจะได้ไม่โทรมหรือออกไปเที่ยวนะครับ เพื่อนก็จะได้ไม่ทักว่าหน้าโทรมนะครับ ทุกคน ซึ่งการที่ตั้มหาผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับตั้มก็จะดูหลักๆเลยนะครับ ว่าจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วตอนนี้มีปัญหาผิวอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ตั้มจะไปหาพวกผลิตภัณฑ์นะครับตั้มมีปัญหาผิวเกี่ยวกับว่าหลุมสิวนะครับ ทุกคนแล้วก็มีจุดด่างดำแล้วก็เป็นสิวแบบเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเนื่องจากว่าเรานะครับอยู่แต่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้บำรุงหน้านะครับ ทุกคนแล้วก็คือปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปเลยใช่ไหมครับคือแบบช่วงโควิดก็คือกินเละนอนเละก็คือแบบดู YouTube ดูคลิปวนไปนะครับคือไม่ได้บำรุงตัวเองเลย ซึ่งไม่ไหวแล้วเวลาวิดีโอคอลหรือว่าเรียนในซูมนะครับคือตั้มหน้าสดไงเรียนเช้า9 โมงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือเพื่อนทักเยอะมากว่าหน้าโทรมนะครับตั้มเลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลตัวเองนะครับซึ่งไปเจอตัวนี้นะครับซึ่ง product ของเขาก็คือสะดุดตามากๆเลยนะครับ ทุกคนการใช้เซรั่มของเขานะครับเห็นผลจริงนะครับตั้มใช้มาเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับก่อนมารีวิว ซึ่งการที่ตั้มใช้ไป 1 เดือนนะครับแล้วมันออกมาสภาพหน้าที่แบบ glow และแบบอมชมพูแบบนี้นะครับ ทุกคนเพราะตัวนี้เลยนะครับ คือไม่ได้มาอวยขนาดนั้นนะคือนี่มาพูดตามความจริงเลยนะว่าใช้ตัวนี้มาแล้วก็พวกสิวผดผื่นพวกหลุมสิวอะไรแบบนี้คือหายไปเลย คือตั้มยกให้ตัวนี้เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ลดหลุมสิวแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกคนคือช่วยมากจริงๆนะครับพวกเรื่องสิวอะไรแบบนี้คือหายไปเลย แล้วก็เรามาดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อเข้มข้นและมีสารสกัดที่เยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้หลังกล่องนะครับ ซึ่งการที่เราเห็นสารสกัดเยอะๆแล้วแบบ เนื้อเข้มข้นขนาดนี้เป็นใครจะไม่ซื้อแล้วครับ ทุกคนแล้วก็แบบว่าราคาก็ดีมากนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ลองไปใช้แล้วนะครับ จะเห็นผลจริงๆเลยครับว่าสิวแล้วก็ พวกหลุมสิวอะไรแบบนี้หายไปจริง ๆ นะครับ ทุกคน ซึ่งตัวนี้นะครับตั้มก็สั่งมาเป็น ชิ้นที่ 2 แล้วนะครับ ทุกคนที่ใช้ไปนะครับ ซึ่งตัวแรกอ่ะมันจะหมดแล้ว ก็เลยสั่งเพิ่มมาแล้วก็กะว่ามารีวิวเลยดีกว่าก็เลยเอามารีวิวเลยแบบ ยังไม่ได้แกะ คนวิธีแกะก็คือแกะข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดออกมานะครับข้างในก็จะ แบบนี้เลยครับคือมีทุกอย่างครบเลยครับในนี้นะครับก็คือ สิ่งที่เขาจะช่วยนะครับก็คือช่วยพวก รูขุมขนนะครับที่เขาเน้นเลยนะครับก็คือจะช่วยพวกรูขุมขนนะก็คือเขาเน้นเลยเรื่องนี้ก็คือต้องหายแน่นอนนะครับแล้วก็ที่รองลงมานะครับก็คือพวกความมันนะครับทุกคนมันก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราด้วยนะครับทุกคนหน้าเราถึงจะได้ใสนะครับแล้วก็ไม่มีสิวอุดตันนะครับทุกคนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันทำให้ผิวของเรานะครับอ่อนนุ่มแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ดู ผิวเนียนผิวเรียบผิวดูแบบพอเรียบเนียนปุ๊บก็จะดูโกลแบบนี้นะครับทุกคนนี่ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะครับก็จะมาในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับเราก็แกะออกมานะครับนี่แล้วเขาก็มีซีลด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับหลังจากแกะมาแล้วนะครับก็จะเป็นขวดแบบนี้เลยนะครับเป็นขวดแก้วนะครับทุกคนคือเขาเคลมไว้เลยนะครับว่าคนที่ใช้ไปส่วนใหญ่นะครับหลังใช้ต่อเนื่องไป28วันนะครับก็จะเห็นผลทันทีเลยนะครับทุกคนนี่เลย นี่ก็จะมีฝาปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็จะพบกับหัวเซรั่มแบบนี้เลยนะครับเนื้อของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่เนื้อของเขาก็จะมาเป็นเนื้อสีขาวข้นแบบนี้เลยนะครับทุกคนเพราะสารสกัดเขาเข้มข้นมากๆนะครับเนื้อเขาเลยเป็น สีขาวข้นๆนี่ หลังจากบีบมาแล้วนะครับเนื้อของเขาก็จะ ไม่เหนียวนะครับดูนะครับมันไม่เหนียวไม่เหนอะอะไรเลยนะครับทุกคนพอเกลี่ยไปนะครับก็คือแบบกระจายตัวได้ดีมากเลยนะครับทุกคนนี่เลย นี่ ซึ่งเขาก็นะครับเขาก็จะบำรุงพวกหลุมสิวแล้วก็ทำให้หน้าของเรานะครับเรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ยังมีสารสกัดของอัลควานะครับที่จะทำให้หน้าของเรานะครับชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะครับทุกคนนี่ ซึ่งตอนนี้นะครับตั้มก็ทานะครับตั้มจะทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับทุกคนของทุกวันนะครับเพื่อว่าให้มันเห็นผลได้เร็วที่สุดและชัดเจนที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้หน้าตั้มก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้หน้าโทรมมากเลยนะครับทุกคนตั้มขอแนะนำตัวนี้นะครับให้ทุกคนลองไปใช้กันนะครับมันดีและเห็นผลจริงๆนะครับนี่ ก็คือเห็นผลจริงๆแล้วก็ทุกคนก็เห็นเนื้อครีมแล้วก็เห็นเนื้อเซรั่มไปแล้วนะครับว่าเข้มข้นจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่เขาจะช่วยนะครับคนที่เป็นหลุมสิวเป็นสิวเป็นจุดด่างดำหน้าแห้งหน้ามันแบบนี้ครับทุกคนเป็นคนที่ต้องใช้เลยนะครับตัวนี้คือแบบว่ามันจะช่วยจริงๆนะครับทุกคนเพราะทุกคนใช้แล้วเห็นผลอะไรยังไงก็มาเม้นบอกตั้มกันได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งไม่บอกไม่ได้เลยคือวิธีการสั่งซื้อของเขานะครับใครที่สนใจนะครับหรืออยากเข้าไปสอบถามเขาเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลยสำหรับคลิปนี้นะครับตั้มขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ผลิตภัณฑ์บำรุงใบหน้าเซนนี่พอเวเซรั่มพลัส ช่วยทำให้รูขุมขนของเราเล็กขึ้นและทำให้หลุมสิวของเราเล็กลงนะครับ และยังช่วยลดความมันทำให้ผิวอ่อนนุ่มและดูเรียบเนียนมากขึ้นและอีกอย่างคัดสรรส่วนผสมชั้นเลิศจากธรรมชาติเพื่อบำรุงได้ลึกยิ่งขึ้นนะครับ